อโรคายา ปรมาลาภา ความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โอ้โอเอเอ
บะเบิ่งทรงคือสิเห่อหลานแฮงน้อเอาท้อง
โอ้ยหลานคนแรกหลานคนแรก <laughs> โอ้ยได้เป็นพ่อใหญ่แล้วพ่อลุงเอ้ย
เป็นจั่งใดแม่มันให้ลูกกินนมแล้วบ่
ให้กินแล้วให้กินแล้ว
เออ นมน้ำแรกมันมีประโยชน์หลายสำหรับเด็กน้อยเกิดใหม่
แม่นอยู่ลุงคำหมอเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ ครับมื้อนี้เฮาก็มาเว้ากันเกี่ยวกับเรื่องของนมน้ำแรกเนาะครับเนาะนมน้ำแรกมีความสำคัญส่ำใดทุกคนก็คงสิฮู้ดีนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านการมีลูกมีเต้ามาแล้วแต่ผู้ลางคนก็เป็นตาลิโตนอ่าคลอดลูกออกมาแล้วนมบ่มีให้ลูกกินด้วยสภาพของร่างกายพร้อมแห้งแรงน้อยบ่มีนมให้ลูกกินนี่ครับเป็นตาลิโตนลิโตนทั้งแม่ลิโตนทั้งลูกนั่นล่ะนะครับความสำคัญของนมน้ำเหลืองหรือว่านมน้ำแรกนมแรกของแม่อ่าก็คือซอยในเรื่องของภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันของแม่เบิดทุกอย่างที่มีมาตั้งแต่เกิดมายันมีลูกก็ถูกถ่ายทอดมาไว้ที่นมน้ำแรกอาจจะมีคำถามว่าเป็นหยังภูมิคุ้มกันมันคือมีความสามารถหลายปานนั้นวิธีการนั่นก็คือเม็ดเลือดขาวในร่างกายเมื่อพ้อกับเชื้อโรคชนิดต่างๆพอเจอโรคปุ๊บนี่ก็สิแบ่งโตเป็นสองโตโตหนึ่งไว้เก็บข้อมูลอีกโตหนึ่งไว้สู้โตที่สู้นั่นก็ตายไปแต่โตที่เก็บข้อมูลนี่ก็ยังเก็บไว้อยู่เรียกว่าประสบการณ์ของภูมิคุ้มกันภาษาทางวิชาการเพิ่นก็บอกว่า memory cell หรือว่าเซลล์ของการจดจำนะครับสิมีกันทุกคนแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่แม่มีลูกคลอดลูกข้อมูลจดจำต่างๆก็ที่ถูกเก็บมาไว้ในนมน้ำแรกนะครับมันก็มีชื่อเอิ่นว่า transfer factor นะครับ transfer ก็แปลว่าการขนส่ง factor แปลว่าปัจจัยข้อมูลนะครับ transfer factor ก็คือปัจจัยข้อมูลทางด้านภูมิคุ้มกันนะครับถูกเก็บไว้ในนมน้ำแรกเมื่อเด็กน้อยได้ดื่มนมน้ำแรกเข้าไปในกระเพาะของเด็กน้อยมันสิมีน้ำย่อยตัวหนึ่งก็เรียกว่าน้ำย่อยแลคเตสในกระเพาะของเด็กน้อยน้ำย่อยตัวนี้เมื่ออายุหลายขึ้นมันก็สิบ่มีน้ำย่อยตัวนี้มันก็สิย่อยเอาสิ่งต่างๆที่อยู่ในนมแม่รวมถึง Transfer Factor นำ Transfer Factor หรือว่าภูมิคุ้มกันของแม่นี่เมื่อเขาไปอยู่ในกระเพาะก็สิถูกย่อยเข้าไปร่วมกับเม็ดเลือดขาวของลูกหรือว่าภูมิคุ้มกันของเด็กน้อยเกิดใหม่นั่นแหละเพื่อให้เด็กน้อยเกิดใหม่นั้นมีความสามารถทางการปกป้องตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บชนิดต่างๆแต่ว่าภูมิคุ้มกันเหล่านี้สิมีอายุแค่หกเดือนแล้วเด็กน้อยสมัยนี้นะก็ก็มักสิมีการให้วัคซีนการให้วัคซีนก็คล้ายๆกันกับได้รับ Transfer Factor นั่นแหละนะครับเป็นจังได๋คือว่าจังซั่นก็เพราะว่าตัววัคซีนนี่ก็คือข้อมูลที่ส่งเข้าไปในเลือดของเด็กน้อยนะครับแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ก็สิไปถูกเก็บอยู่ในภูมิคุ้มกันก็เฮ็ดหน้าที่แบบเดียวกันเลยนี่แหละครับประโยชน์ของนมน้ำแรกที่มีประโยชน์กันนะครับ นมน้ำแรกคุณค่าเพื่อลูกน้อยแรกเกิดครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเคยได้ประโยชน์มาแล้ว วันนี้เราค้นพบว่าสิ่งที่มีคุณค่านั้นคือ Transfer Factor Transfer Factor หน่วยความจำของเม็ดเลือดขาวที่ถูกสะสมไว้ในนมน้ำแรก วันนี้คุณก็สามารถที่จะกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคุณและคนที่คุณรักให้แข็งแรง Transfer Factor คือสิ่งที่ร่างกายต้องการในทุกๆวัน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ฉลาดและแข็งแรง อยากรู้เรื่อง Transfer Factor โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ครับนั่นคือเรื่องราวของนมน้ำแรกว่าเป็นหยังนมน้ำแรกคือมีประโยชน์หลายสำหรับเด็กน้อย นั่นก็เพราะนมน้ำแรกนะครับมี Transfer Factor หรือว่าข้อมูลภูมิคุ้มกันจากแม่ไปสู่ลูกนั่นเอง เรื่องราวของภูมิคุ้มกันยังมีอีกมากมายหลายเรื่องที่เฮาสิได้มาเว้ามาจากันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ